สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันอังคารที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ครับติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับก็เข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาตินะประมาณ 2 สัปดาห์นะครับเราก็มองในแง่มุมที่นักเตะของเราเนี่ยได้เรียกความฟิตนะได้ใช้เวลาในการฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็คาดหวังว่าหลังจากจบเบรกทีมชาติแล้วนักเตะคนสำคัญเนี่ยจะกลับมาช่วยทีมได้เดี๋ยวนี้เรามาเช็คกันหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นราฟินญาเอ่ยเปรดี้เอ่ยหรือว่าโจนกาเซียด้วยนะครับก็มีสัญญาณที่ดีนะส่วนมาร์กาซาโดเนี่ยไปเจ็บตอนไหนก็ไม่รู้นะครับระหว่างอบอุ่นร่างกายนะก่อนเกมที่ชนะเซลตาบีโก้นะทำให้ทางฮันซี่ฟิกเนี่ยก็ต้องใช้ดานี่โอโมครับในการออกสตาร์ทตัวจริงแทนนะเจ็บมากน้อยแค่ไหนวันนี้มีอัปเดตด้วยและที่สำคัญข่าวใหญ่ที่สุดเลยครับลิโอเนลเมสซี่ไปโผล่กลางสนามคัมป์นูได้อย่างไรมีเหตุและปัจจัยอะไรครับที่ทำให้เมสซี่ไปอยู่ตรงนั้นเป็นการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์หรือเป็นการโปรโมทอะไรกันแน่โอ้โหเรื่องนี้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาฟังข่าวกันนะเพื่อนๆฝากกดไลค์หน่อยขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub ด้วยขอบคุณสปอนเซอร์ครับ Dailique Sensitive Cream for Men ใครยังไม่เคยลองใช้ครีมไข่แห้งเจ้าแรกของไทยแนะนำเลยนวัตกรรม cream to powder ครับทาเป็นครีมแห้งเป็นแป้งไม่ฟุ้งไม่เลอะไม่อบไม่เสียดสีทาก่อนนอนเย็นสบายทาก่อนออกกำลังกายลดกลิ่นอับ เวลาเหงื่อออกเยอะๆด้วยนะครับก็สามารถสั่งซื้อกันได้กดที่ตะกร้าในคลิปผมหรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วก็ตอนนี้นะครับเขามีโปรโมชั่น 11 11 นี่ลดไปเลย 35% ครับ3วันเท่านั้นจนถึงวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับก็นะใครที่ยังไม่เคยลองเปิดใจลองดูแล้วคุณจะหลงรักนะแล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลนะครับจะมีเร็วๆนี้ตอนนี้ทีมงานเขากำลังทำภาพอยู่ซื้อเก็บเอาไว้ก่อนนะครับฝากไว้ด้วยนะ EBC Financial Group แพลตฟอร์มลงทุนด้านการเงินที่ปลอดภัยและกราฟเสถียรที่สุดครับใครที่เป็นสายเทรดเล่นหุ้นเทรดทองหรือว่า Bitcoin นะครับก็เรียนเชิญเปิดบัญชีกับ EBC ได้ตอนนี้เขามีลุ้นเป็นผู้โชคดีไปดู บาร์ซ่าเอลกาซิโกระดับตำนานนะถึงที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับวันที่ 22 พฤศจิกายนนะแค่คุณเนี่ยเปิดบัญชีเทรดกับ EBC แค่นั้นเองกติกาง่ายๆนะครับเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ EBC Thailand นะครับฝากกัปตัน Wash and Garage ไว้ด้วยใครที่อยากจะล้างรถเคลือบสีติดฟิล์มเปลี่ยนสีรถนะครับหรือว่าเคลือบกราฟินราคาโปรโมชั่นไปที่นี่อยู่ซอยสายไหม 56 นะก็เบอร์โทรศัพท์ 064-635-4525 นะครับก็เรียนเชิญไปใช้บริการกันได้นะแล้วก็ขอฝาก นะ True Vision Now นี่ครับใครยังไม่รู้ว่าดูบอลสเปนที่ไหนดูที่นี่เลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะสมัครรายเดือนเนี่ยแค่199 บาทเท่านั้นเองนะครับเรื่องแรกของเราครับเรามาดู อาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมกันหน่อยนะเราก็จะ เบรกเนี่ยทั้งสิ้น2 สัปดาห์โดยประมาณนะครับมาร์กาซาโด ตอนแรกมีชื่อเป็นตัวจริงครับในเกมกับเซลตาบีโก้นะก็น่าจะยืนเป็นมิดฟิลด์คู่กลางกับแฟรงกี้เดยองนั่นแหละแต่มันมีคลิปตัวหนึ่ง นะครับหลังจากที่กาซาโดเนี่ยออกไปถ่ายภาพร่วมกับเพื่อนๆก่อนเกม นะอันนี้เป็นคลิปจากโมวิสต้านะครับ เดินลงสู่สนามแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วไปแตะมือไปแท็กกับคู่แข่ง ฮันซี่ฟิกเนี่ยเดินมากระซิบกับดานิโอโมครับนี่เดินหน้าเครียดมาเลย นะก็บอกโอโมว่าเฮ้ยโอโม ลงสนามหน่อย นะโอโมก็ยังแบบตกใจอยู่เอ้ยอะผมเหรอทำไมอะเกิดอะไรขึ้น นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าครับลงไป แทนที่ของกาซาโดในวินาทีสุดท้าย นะครับแล้วก็ ทางผู้ช่วยเนี่ยก็ไปพูดคุย กับผู้ตัดสินบอกว่าเนี่ย กาซาโดบาดเจ็บจะขอเปลี่ยนตัวจะถูกนับเป็นโควต้าในการเปลี่ยนไหมนะผู้ตัดสินบอกมันเกมมันยังไม่เริ่มต้นไม่เป็นไรคุณสามารถเปลี่ยนได้นะไม่ถูกนับเป็นโควต้าหลังจากนั้นเนี่ยโอโมก็ลงสนามมาแทนที่กาซาโดนะครับบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาครับ ซึ่ง จากการรายงานของ Diario AS สื่อของสเปนครับโดยคาบีมิเกลเนี่ยบอกว่าไม่ได้รุนแรงหนักหนาสาหัสอะไรนะก็คาดว่ากาซาโดเนี่ยจะกลับมาช่วยทีมได้หลังจากจบช่วงเบรกทีมชาตินะแต่มันก็ เหมือนที่โค้ชเซลต้าเขาพูดว่างงตอนแรกประกาศชื่อออกมาเป็นกาซาโดแต่ลงสนามจริงๆเป็นดานี่โอโม นะครับคือบาร์ซ่าไม่ได้จะทำก็ทำเลยนะอย่างคลิปเนี้ย ก็มีการไปสอบถามผู้ตัดสินแล้วว่ามันมีการกินโควต้าหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดมันกินโควต้าเนี่ยก็อาจจะให้กาซาโดเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนในเกม แต่พอเข้าไปคุยแล้วเขาบอกไม่เป็นไรเปลี่ยนได้เลยเพราะว่าเกมมันยังไม่เริ่มนะครับฮันซี่ฟิกเขาก็เปลี่ยนในทันที มันก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้เพราะว่าในอีกมุมนึงเนี่ยเราก็ได้เห็นระบบการเล่นแบบคล้ายๆ 4-3-3 นะครับจากฮันซี่ฟิกก็เล่นได้ใช้งานได้ นะหายไวๆนะครับส่วนคนอื่นราฟินญาเปรดี้โจนกาเซียหลังจากจบเกมฮันซี่ฟิกก็ตอบคำถามนักข่าวครับบอกว่าราฟินญากับโจนกาเซียเนี่ยจะกลับมาลงสนามได้แน่นอนในเกมนัดต่อไปหลังจากจบเบรกทีมชาติแล้วและอาจจะรวมไปถึงเปรดี้ด้วยต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับสื่อสเปนบอกว่าราฟินญาโจนกาเซียทันลงสนามเป็นตัวจริงในเกมกับแอตเลติกบิลเบาแน่นอน แต่ในกรณีของเปดี้มันมีความซับซ้อนมากกว่าเพราะเปดี้เนี่ยกำหนดการหรือวันพักในตอนแรก สื่อเขาตี scope เอาไว้อะค่อนข้างนานมาก 6-8 สัปดาห์ แต่เนี่ยถ้าเกิดเปดี้กลับมาหลังเบรกทีมชาติได้แปลว่าพักจริงๆอ่ะ แค่ประมาณสัก3สัปดาห์แค่นั้นเองเกมกับบิลเบา อาจจะยังดูเสี่ยงเกินไปแต่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเชลซีมีสิทธิ์ที่จะได้เห็นเปดี้อย่างน้อยๆหรืออย่างแย่เลยนะครับ เป็นตัวสำรองได้ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีแบบสุดๆแต่ผมก็ เดาไม่ถูกนะ เพราะว่า เกมลีกกับบิลเบาอ่ะ แฟรงกี้เดยองติดโทษแบนจากการโดนใบเหลือง2ใบเป็นใบแดงไล่ออก ถ้าเกิดเปดี้แบบสภาพร่างกาย 70-80% น่ะผมกลัวว่าฟิกจะเลือก เข็นเปดี้ลง เพราะมันไม่มีเดยอง คือถ้าเกิดว่ามันมีเดยองอ่ะมันยังพอแบบให้เปดี้ได้พักต่อไปก่อนได้แต่ทีนี้พอเดยองโดนแบนมันไม่เหลือใครแล้วอ่ะนะการจะใช้กาซาโดจับคู่กับเอริกกาเซียหรือคริสเซนเซนถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่มันจะไม่มีมิดฟิลด์ตัวคุมจังหวะหรือไม่มีมิดฟิลด์ตัว holding เลย จะกลายเป็น มิดฟิลด์ตัวรับทั้งคู่และมันเป็นสิ่งที่บาร์ซ่าไม่เคยใช้มาก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าฟิกจะกล้าเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน นะครับ มาดูมาคัสแรชฟอร์ดกันต่อหน่อยนะก็หลายคนสับสนว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยยิงกี่ลูกแอสซิสต์กี่ครั้งกันแน่ล่ะเรามาดูจาก Official เลยนะครับของสโมสร16 นัด 6 ประตูกับ 7 แอสซิสต์เท่ากับว่าลูกที่จ่าย cut back กลับไปแล้วก็เป็นลามินยามาวิ่งเข้ามายิงอ่ะ ไม่ถูกนับ นะเพราะว่ามันไปฉลับขาของโมริบาผู้เล่นของเซลตาก่อนทำให้แอสซิสต์ของแรดฟอร์ดเนี่ยอยู่ที่ 7 ลูก เกินครึ่งที่ผมคาดหวังและก่อนเริ่มต้นซีซั่นผมขอ 10 ประตูกับ 10 แอสซิสต์นะครับเพื่อ สนับสนุนให้ทีมใช้ออปชั่นในการเซ็นถาวร 30 ล้านยูโร ตอนนี้เกินที่ตั้งเป้ามาครึ่งแล้ว นะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะไปสู่เป้าหมายที่วางเอาไว้ได้ไม่ยาก ขอแบบ double double นะครับขึ้นเลข 2 หลักทั้งประตูแล้วก็แอสซิสต์นะมีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับแรดฟอร์ดก็ ให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าเราทุกคนเนี่ยกำลังเรียนรู้ จากฮันซี่ฟิกมากขึ้นในทุกๆนัด แรดฟอร์ดบอกว่าเราชนะด้วยความพยายามที่อยากจะโชว์ฟอร์มออกมาให้ดีที่สุดผมคิดว่าในช่วงครึ่งเวลาหลังกับเซลต้าเนี่ยเราทำได้ดีกว่าเดิมมากๆในฐานะทีมเราเล่นกันอย่างเป็นมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วก็มีระเบียบวินัยด้วย ในฐานะนักเตะเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนั่นคือสิ่งเดียวที่เราทำได้เพื่อมอบผลงานที่ดีที่สุดในสนามเพราะเกมต่อไปอาจจะไม่เหมือนเดิมและเราต้องเตรียมความพร้อมสำหรับมันด้วยผมดีใจมากๆกับแอสซิสต์ที่ผมทำได้ในเกมนี้แล้วผมก็มองว่าแอสซิสต์แรกที่ผม นะเปิดบอลให้กับ เลวานดอฟสกี้เนี่ยน่าจะเป็นแอสซิสต์ที่ดีที่สุดเลยของผมนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าแล้วก็ผมมีความสุขที่ได้เห็นเลวานเนี่ยทำแฮตทริกได้ หนึ่งในนั้น นะครับมันก็ถูกนับว่าเป็นแอสซิสต์ของผมเนี่ย2ลูกด้วย เพราะว่าเขามีเปิดบอลให้กับ เลวาน นะลูกแรกแล้วก็เปิดเตะมุมให้เลวานอีกลูกหนึ่งด้วย นะครับแรดฟอร์ดบอกว่าผมดีใจ ที่เราเก็บชัยชนะฟิกเนี่ยมักจะเน้นย้ำอยู่เสมอว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาความเป็นตัวตนของทีมเอาไว้การเล่นเกมรับด้วยการดันไลน์สูงแล้วก็การ pressing สูงเนี่ยผมว่าทีมได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้และนำมาปรับใช้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆเราต้องยึดมั่นในแผนการเล่นอยู่เสมอไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร ดูจากคำพูดของแรดฟอร์ดแล้วนะครับทีมยังคงเชื่อมั่นในระบบการเล่นเกมรับแบบดันไลน์สูง ทีนี้ก็ต้องโฟกัสที่ตัวนักเตะและว่าจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน นะครับผ่านพ้นไปทีนี้เรามาดูเรื่องใหญ่ของเราดีกว่าลีโอเนล เมสซี่ครับอยู่ๆไปโผล่กลางสนาม New Spotify คัมป์นูที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างแล้วก็ถ่ายภาพลงในโซเชียลมีเดียลงใน Instagram พร้อมกับ ปักหมุดโพสต์เอาไว้ด้วยนี่ครับตอนนี้มีคนกดไลค์โพสต์นี้เนี่ย20 ล้านครั้งแล้วโอ้โหสุดยอด นะครับนี่มีภาพ นะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีตัวเป็นคลิปด้วยครับยืนมองสนามอยู่ข้างนอกครับ นี่ครับ โอ้โหแฟนๆบาร์ซ่าเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกต่อมน้ำตาแตก คือตอนแรกผมเห็นเนี่ย ผมยังไม่รู้ว่ามาจาก account ของเมสซี่ผมนึกว่าเป็นภาพ AI นึกว่ามีคนไป gen AI เพื่อแบบ จุดกระแสอะไรแบบนี้แต่ปรากฏว่าเป็นภาพจริง นะครับแล้วก็ Side Story นะจาก DRDO Sport บอกว่าไม่มีคนภายในสโมสร รับรู้เรื่องนี้มาก่อน นะทั้งผู้บริหารทั้งพนักงานทั้งทีมงานฝ่ายสื่อสารการตลาดหรือฝ่ายโซเชียลมีเดียของบาร์ซ่า ไม่รู้เลยว่าเมสซี่จะไปที่สนามในช่วงกลางดึกนะครับเมสซี่ไปตอนกลางคืนนะครับข้อความที่เมสซี่โพสต์ โอ้โห เรียกได้ว่าค่อนข้างซึ้งกินใจครับเมสซี่บอกว่าเมื่อคืนผมเนี่ยได้ย้อนกลับไปยังสถานที่ที่ผมโหยหาทั้งหัวใจ ที่นั่นเนี่ยคือที่ที่เคยทำให้ผมมีความสุขอย่างสุดซึ้ง พวกคุณทุกคนหมายถึงแฟนบอลบาร์ซ่าเคยทำให้ผมรู้สึกเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกนับพันครั้งผมหวังว่าสักวันหนึ่งผมจะได้กลับไปที่นั่นอีกครั้งและไม่ได้กลับไปแค่เพื่อเอ่ยคำลาในฐานะนักเตะเพราะผมไม่เคยมีโอกาสได้ทำแบบนั้นเลย พูดง่ายๆในวันที่เมสซี่ย้ายออกมันเป็นช่วงของโควิด นะแล้ว บาร์ซ่าก็ไม่ได้มีการจัดงานอำลา ในสนามคัมป์นูให้กับเมสซี่ เขาก็สื่อไปจนถึงตรงนั้นนะครับแล้วก็คนที่ถ่ายคลิปคนที่ถ่ายภาพให้กับเมสซี่เนี่ย ไม่ใช่ใครที่ไหนครับตามรายงานบอกว่าคือโรดิโกเดอปอ นะที่มากับเมสซี่ด้วยแล้วพอเข้าไปเยี่ยมชมสนามเสร็จปุ๊บเมสซี่ก็เดินทางไปที่อาร์เจนตินาเพื่อเข้าแคมป์ทีมชาติทันที นะครับ เมสซี่เนี่ยให้รปภ.ของสนามเนี่ยช่วยพาเข้าไป นะเพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งใครเอาไว้ล่วงหน้า มีบทสัมภาษณ์ของรปภ.นะครับเขาบอกว่า เขาไม่กลัวว่าการปล่อยเมสซี่เข้าไปเนี่ยจะทำให้เขาได้รับบทลงโทษ อะไรก็แล้วแต่แต่เขายินยอม นะเพราะว่าหน้าที่ของรปภ.คุณไม่สามารถ อนุญาตให้คนนอกเข้าสู่สนามได้แต่เขาบอกว่าเขาไม่สน มีเพียงคนเดียวที่สามารถทำแบบนี้ได้คนคนนั้นก็คือเมสซี่นี่แหละนะเขาก็พาเมสซี่เข้าไปแล้วก็ถ่ายภาพ มาลงในโซเชียลมีเดียตอนนี้เนี่ยมีการคาดการณ์ ใน2แง่มุมนะครับว่าสิ่งที่เมสซี่ทำอย่างแรก เพื่อเป็นการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์นะว่าเขาเนี่ยมีความหวังความฝันความต้องการที่จะกลับมาอยู่กับบาร์ซ่าจริงๆไม่ว่าจะด้วยบทบาทไหนก็แล้วแต่อาจจะกลับมาหลังจากแขวนสตั๊ดไปแล้วเข้ามาเป็นผู้บริหารเข้ามาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคต่างๆหรืออีกมุมหนึ่ง มีสื่อจัดฉากให้ นั่นคือ Diario Sport ผมไปอ่านคอมเมนต์มานะครับเขาก็มีการคาดเดาบอกว่าสปอร์ตรู้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่ติดต่อสโมสรเองว่าเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ เมสซี่จะไป แล้วก็ไปถ่ายภาพเพราะ เดี๋ยวมันจะมีการเผยแพร่บทสัมภาษณ์พิเศษ Exclusive ของเมสซี่กับสปอร์ตออกสู่สาธารณะ นะครับ แหล่งข่าวบอกอาจจะเป็นวันนี้หรือไม่ก็วันพรุ่งนี้นะสัมภาษณ์ล่วงหน้า2สัปดาห์ นะ ก็อาจจะให้เมสซี่แบบ สร้างกระแสหน่อย นะเพื่อที่เดี๋ยวพอบทสัมภาษณ์ออกมาเนี่ยคนก็จะโอ้โห อยากรู้ไงอยากอ่านอยากฟัง นะแล้วก็จะทำให้สปอร์ตเขาก็มีความบูมออกมานะครับเพื่อนๆคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ผมว่ามันก็มีหลากหลายมุมหลายคนบอกเฮ้ยเมสซี่เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้เขาแค่อยากจะไปดูสถานที่ที่เขาแบบ เคยลงเตะเป็นสโมสรที่เขารักมองมุมนั้นก็ได้แต่ผมว่า มันอาจจะมีเหตุผลมากกว่านั้นอาจจะมีในแง่ของการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คือผมเชื่อแหละว่าเมสซี่รักบาร์ซ่าอยู่แล้วแบบหมดหัวใจแต่ว่าการที่คุณจะทำอะไรบางอย่างแบบเนี้ย มันต้องมีเหตุผลมากกว่านั้นว่ะ แล้วเนี่ยถึงขนาดโพสต์ปักหมุดเอาไว้ใน IG เลยอ่ะ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับมีคลิปนี้ผมเพิ่งลงไปในสปอตนะใครยังไม่ได้ฟังก็ไปย้อนฟังนะครับ คู่รักสองคนนะสวีทวิทวิวกันอยู่ นี่ครับโอ้ช่อดอกไม้ นะ ถ่ายคลิปลงใน TikTok นะครับแล้วปรากฏว่าเมสซี่เดินมาข้างหลัง เดินมาพร้อมกับบอดี้การ์ดนะ นี่เมสซี่นี่เมสซี่ แล้วก็อันเนี้ยเป็น ชื่ออะไรเปเป้อะไรสักอย่างนึงอ่ะที่เป็นคนสนิท นะคนดูแลเมสซี่เนี่ยแหละแล้วก็ข้างๆเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นโรดริโกเดอปอ เดินผ่านไป3คนทั้งหมดนะครับ เนี่ยมันจะมีคนหนึ่งด้านหลังซ้อนกันอยู่ <laughs> ไอ้หนุ่มเนี่ยหันไปมองเลยเอาไงดีวะแม่งเฮ้ยเมสซี่บอกว่าใช่ป่าวะ นะครับแบบทำหน้าแบบเลิ่กลั่กเอ้ยเมสซี่ไหมวะหันมามองกล้อง <laughs> เป็นผมวิ่งตามเลยอ่ะ ผมไม่สนหรอกเหี้ยครั้งหนึ่งในชีวิตไม่รู้ว่าจะได้เจอแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับแล้วก็มีคลิปหนึ่ง นะก็โหไม่รู้ว่าเรื่องบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่แต่แม่งโชคดีมาก เนี่ยครับ ไปเจอเมสซี่ แล้วขอลายเซ็น เสื้อขาวเนี่ยคือเดอปอนะครับข้างหลังเนี่ย โห โชคดีว่ะ นะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอบทสัมภาษณ์แบบเต็มๆของเมสซี่อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน นะครับเดี๋ยวออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะ แปลบางส่วนที่สำคัญสำคัญ นะเอามาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาไปแกะแบบสัมภาษณ์เต็มเดี๋ยวน่าจะมีช่องอื่นทำนะครับอย่างน้องเดอะกริดเนี่ยเดี๋ยวน้องเขาน่าจะทำแบบฉบับเต็มก็เดี๋ยวรอติดตามได้ นะครับอ่ะนี่คือเรื่องของเมสซี่นะครับทีนี้อีกเรื่องหนึ่ง เลวานดอฟสกี้ครับก็เป็นการรายงาน นะจากสื่ออย่าง DRDO Sport ครับบอกว่าเลวานเนี่ยอาจจะตัดสินใจ retire แขวนสตั๊ดเลยถ้าเกิดว่าไม่ได้ต่อสัญญากับบาร์ซ่า นะครับก็เลวานมี option ต่อสัญญาอีก1ปี นะสัญญาเขาจะสิ้นสุดหลังจากจบฤดูกาลนี้แหละ จะย้ายทีมได้แบบ free agent แต่ว่าสื่อบอกว่าก็มีแนวโน้มไม่น้อยนะที่เลวานอาจจะแบบ เลิกเล่นเลย นะไม่เล่นฟุตบอลต่อแล้วแขวนสตั๊ดเลยดีกว่าเอ้ยก็ไม่แน่เพราะว่าอายุเขามันก็อยู่ในวัยที่ เหมาะสมแล้วอะ37ย่าง38ปีหลายๆคนเขาก็เลิกในวัยนี้นะครับแต่ก็ไม่รู้เลวานอาจจะ ขอไปกอบโกยที่ซาอุอีกสักรอบนึง ได้เงินอีกสักก้อนก่อนที่จะเลิกเล่นก็เป็นไปได้ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับแล้วก็มีคนถามผมว่าแล้วมันมีมุมไหมที่บาร์ซ่าจะต่อสัญญาผมพูดไปแล้วว่ามีถ้าเกิดเลวานจบซีซั่นแบบยิงถึง20ลูกอย่างเงี้ย แล้วพูดคุยกันได้ยอมลดค่าเหนื่อยบาร์ซ่าก็อาจจะ ใช้ option ต่อเพิ่มอีกสัก1ปีแล้วก็เดี๋ยวค่อยหาคนอื่นมาเป็นคนคอย standby คอย backup ให้กับเลวานก็เป็นได้ นะครับ อันนี้คือข่าวสารวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะใครที่ยังไม่ได้ต่อ sub หมดแล้วยังไม่ได้สมัครสมาชิกเพิ่มเติมเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการ support ก็ฝากด้วยเริ่มต้นเดือนละ35 บาทนะครับหรือใครอยากจะส่งสติกเกอร์ donate เข้ามาให้กันก็ส่งได้นะวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ